ไม่พอใจเพราะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามจะให้ นาวานีทำการต่อสู้แล้วก็แบ่งแยกรัสเซียบอกเป็นสองฝ่าย และส่งผลทำให้กำลังของวลาดาเมียร์ปูตินนั้นอ่อนลงวิธีการแก้ไขปัญหาของวลาดาเมียร์ปูตินนะใช้วิธีการที่เด็ดขาดตรงไปตรงมาจนสุดท้ายดาวานีต้องติดคุกนะครับแล้วก็ต้องเสียชีวิตภายในคุกทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศวันนี้ต้องจับตามองฮะเพราะสถานการณ์การต่างประเทศกำลังหนักขึ้นทุกวันโดยเฉพาะ อิสราเอลนะครับและก็ในฝั่งของยูเครน สองสมรภูมิสงครามที่กำลังหนักขึ้นเรื่อยๆเซเลนสกี้ก็มีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพยูเครนตามคาดแต่ เขาจะเอาร่ายอะไรจริงๆจากการกระทำเช่นนั้น สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเซเลนสกี้เคยเป็นนักแสดงตลกที่ทางทีวีก่อนจะลงแข่งขันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของยูเครนโดยมิได้เคยมีประวัติประสบการณ์ด้านการทหารใดๆเลยนะครับตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนเพื่อที่เขาจะ สามารถสั่งการใดๆในภูมิภาคนี้ได้อย่างตามอำเภอใจหลังจากที่พ่ายแพ้มาอย่างต่อเนื่อง สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าเรื่องของการสะเทือนโลกฮะปูตินจับเข่าคุยพิธีกรดังทักเกอร์คาสันลั่นสงครามจะจบแน่หากตะวันตก เลิกส่งอาวุธให้กับยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียฮะเปิดใจผ่านบทสัมภาษณ์กับพิธีกรชื่อดังของอเมริกันนะครับระบุรัสเซียไม่เคย คิดขยายสงครามในยูเครนให้ลุกลามไปถึงประเทศอื่นๆอย่างที่หลายฝ่ายกล่าวหากันเดียวกันก็ย้ำเตือนว่าชาติตะวันตก กระทำให้รัสเซียพ่ายแพ้สงครามในยูเครนเป็นไปไม่ได้และหากต้องการให้สงครามยุติก็เพียงแต่หยุดส่งอาวุธช่วย ยูเครนเท่านั้นเองนะครับจะจบลงแบบไหนฮะสำหรับสงครามสื่อตะวันตกรายงานว่า ดับเบิลยู เอส แอล แฉสหรัฐอเมริกายังคงเตรียมส่งอาวุธ ช่วยอิสราเอลอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ไบเดนจะเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซา หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal นะครับรายงานว่า สหรัฐอเมริกาเตรียมส่งระเบิดและอาวุธอื่นนะครับให้ช่วยเต็มคลังแสงให้กับอิสราเอลแม้ประธานาธิบดีโจไบเดนจะออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาก็ตาม ตามรายงานของสื่อ เจ ที่อ้างว่าได้ข้อมูลจากเจ้าที่สหรัฐอเมริกาทั้งในอดีตและปัจจุบันระบุว่าอาวุธที่อเมริกาจะส่งให้อิสราเอลมีระเบิด เอ็ม เค แปดสิบสอง และวัตถุระเบิด ใช้โจมตีร่วมซึ่งเป็นชุดอุปกรณ์นำวิถีที่สามารถแปลงระเบิดทั่วไปให้กลายเป็นระเบิดแบบ smart bomb รวมถึงระบบชนวนระเบิด เอฟ เอ็ม ยู หนึ่งสามเก้า ซึ่งทั้งหมดมีมูลค่ารวมกันหลายสิบล้านดอลลาร์ สหรัฐจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม รัฐบาลโจไบเดนได้ใช้อำนาจฉุกเฉินส่งอาวุธให้กับอิสราเอลโดยไม่ผ่านขั้นตอนการอนุมัติของสภาคองเกรสมาแล้วอย่างน้อยสองครั้งทำให้สหรัฐอเมริกาได้ประโยชน์ในครั้งนี้ ในขณะที่อเล็กซานาวาเนียปรากฏว่าไม่รอดแกนนำฝ่ายค้านของปูตินเสียชีวิตแล้วในเรือนจำอเล็กซานาวานีนะครับผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียซึ่งถือเป็นศัตรูภายในประเทศเบอร์หนึ่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ล้มลงหมดสติและเสียชีวิตภายใน ทัณฑนิคมในไซบีเรียใกล้ขั้วโลกเหนือหลังจากถูกศาลตัดสินจำคุกสามสิบปี นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาออกมาแสดงความโกรธเกรี้ยวต่อข่าวการตายของนาวานีและร่วมกับผู้นำตะวันตกคนอื่นๆกล่าวโทษปูตินและพวกแก๊งอันธพาลของพวกเขาว่าอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ นะครับถ้อยแถลงของหน่วยงานราชทัณฑ์ประจำเขตปกครองตนเองยามาโลเนเนสนะครับระบุว่านาวานีเริ่มมีอาการไม่ปกติ หลังจากออกไปเดินเล่นในทัณฑนิคม นะครับที่เมืองคาร์บซึ่งห่างจากมอสโกทางตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตรจากนั้นก็หมดสติและเสียชีวิตลงในเวลาไม่นานโดยเจ้าที่พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแล้วแต่ปรากฏว่าไร้ผล นะครับเจาะตลาดสายเขียวฮะปรากฏว่าตำนานกำปั้นโลก ไมค์ไทสันนะครับเตรียมเปิดตัวแบรนด์กัญชา สองจุดศูนย์ ในไทย ไมค์ไทสันนักมวยชื่อดังระดับตำนานมวยอเมริกันเตรียมเปิดตัวกัญชาไทสัน สองจุดศูนย์ ในไทยซึ่งเคยเกือบถูกจับ จากการเสพกัญชาเพื่อสันทนาการในประเทศไทยมาแล้วนะครับเขาบอกว่าในจดหมายข่าวที่มีการเผยแพร่บอกว่าบริษัทได้เซ็นสัญญากับหุ้นส่วนนะครับหรือผู้ปลูกและผลิตกัญชาระดับโลกเพื่อจะเข้ามาดำเนินการปลูกผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชาเพื่อการแพทย์และสันทนาการในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่ยิวไม่ยอมก็ช่างฮะ ปรากฏว่าเอ็มมานูเอลมาครองนะครับก็แย้มฝรั่งเศสไม่เปิดโอกาสรับรองรัฐปาเลสไตน์ ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครองนะครับแห่งฝรั่งเศสระบุว่าการประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์ไม่ใช่สิ่งต้องห้ามสำหรับแดนน้ำหอมซึ่งเป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่าปารีสอาจจะต้องตัดสินใจดำเนินการฝ่ายเดียว หาแนวทางสองรัฐต้องหยุดชะงักไปอีกต่อเนื่องจากอิสราเอลไม่ให้ความร่วมมือใดๆ ในขณะที่ฮอลลีวูดวาเลนไทน์ แซ่บหวานน้ำตาลเกลื่อนปรากฏว่าเคนดัสเจนเนอร์เธอมีบิกินี่จิ๋วแล้วก็บรูคลินเบรคแฮม สาดพลังจูบสนั่นปัตตภี ควันหลงนะครับจากช่วงวาเลนไทน์ฮะ ดาวเด่นคนดังค้างฟ้า แห่งชุมชนเอลิสณฮอลลีวูดดาน่าฉลองวันวาเลนไทน์เทศกาล วันวาเลนไทน์ประจำปีที่ผ่านมานะครับพากันสาดสารพัดสุดยอดภาพ จูบดุเดือด หวานอร่อยเข้าท่วมโซเชียลมีเดียแนบไปกับคำบอกรักนะครับคำสัญญิงสัญญารักแท้ตลอด กันเปาสะการละประวสารนะครับนับตั้งแต่ฟ้าสางตั้งแต่ช่วง วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมากันเลยทีเดียวพร้อมกันนั้นยังโพสต์ข้อความส่งอวยพร ไปยังมหาชนที่ follow ผู้แสนภักดีไปทั่วและขาดไม่ได้คือภาพโชว์แซบของกำนันชื่นใจให้แก่แฟนคลับที่เกิดขึ้น ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกานะครับและปูตินและสมุนของเขา บอกว่าต้องมีส่วนรับผิดชอบกับการเสียชีวิตของนาวานี ผู้นำสหรัฐอเมริกากล่าวโทษรัสเซียต่อการเสียชีวิตของอเล็กซานนาวานีนะครับแกนนำฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลรัสเซียในเรือนจำโดนชี้ว่าผู้นำสหรัฐอเมริกาต้องมีส่วนเข้าไปฮะผู้นำรัสเซียต้องมีส่วนรับผิดชอบ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ในขณะที่โครงสร้างคอนกรีต ก่อสร้างนะครับห้างพังถล่มในอิตาลีทับคนเสียชีวิตไปสามได้รับบาดเจ็บอีกสามราย เกิดเหตุสลดภายในไซต์งานก่อสร้างห้างสรรพสินค้าในอิตาลี หลังโครงสร้างคอนกรีตตัวอาคารเกิดพังถล่มลงมาทับคนงานกำลังทำงานอยู่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสามศพได้รับบาดเจ็บสามรายแล้วก็มีผู้เสียหายและสูญหายอีกอย่างน้อยสองคน นะครับที่ศาลสั่งโดนัลด์ทรัมป์นะฮะจ่ายอ่วม สามร้อยห้าสิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในคดีฉ้อโกง ศาลสั่งให้ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีจ่ายค่าเสียหาย สามร้อยห้ ห้าสิบสี่จุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐจากความรับผิดชอบคดี โกงทางธุรกิจปั่นตัวเลขหลอกลวงให้ ผู้หลายพันคนทะลักขอวีซ่าเข้าประเทศไทยหลังรัฐบาลบังคับให้มีการเกณฑ์ทหาร รัฐบาลพม่าหลายพันนายทะลักนะครับยื่นขอวีซ่าเข้าไทย อดทนยืนรอเข้าแถวบริเวณด้านหน้าสถานทูตไทยในย่างกุ้ง นับตั้งแต่กลางดึกหลังรัฐบาลพม่าประกาศบังคับให้ใช้กฎหมายการเกณฑ์ทหารคาดจะให้ไปทำการสู้รบกับกลุ่มกบฏนะครับในขณะที่เจ้าชายเฮลี่กับเมแกนโตหลังถูกกล่าวหาว่านะเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ เจ้าชายเฮลี่และเมแกนออกแถลงการตอบโต้หลังถูกวิจารณ์อย่างหนักเปลี่ยนชื่อเว็บไซต์ทำธุรกิจ และแจ้งการทำกิจกรรมของทั้งคู่นะครับทั้งที่ถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกชั้นสูงของราชวงศ์ไปเป็นที่เรียบร้อย สถานการณ์ในยูเครนยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญและถูกจับตามองฮะหลังจากที่นักข่าวของสหรัฐอเมริกา เดินทางมาสัมภาษณ์ วลาดิเมียร์ปูตินถึงรัสเซีย ซึ่งครั้งนั้นก็ส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกาเกิดความกราดเกรี้ยวอย่างมาก นะครับสถานการณ์ตอนนี้ในยูเครนวลาดิเมียร์ปูตินยืนยันว่าสงครามจะยุติลงถ้าฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะกลุ่มนาโต้และสหรัฐอเมริกาหยุดให้การสนับสนุนยูเครนเมื่อนั้นสงครามก็จะยุติทันที แต่ที่กราดเกรี้ยวอย่างหนักสำหรับประธานาธิบดีโจไบเดนการตายของอเล็กซานาวานีซึ่งเป็นฝ่ายค้านและได้รับการสนับสนุน จากฝั่งสหรัฐอเมริกาและฝั่งตะวันตกในการต่อสู้ กับวลาดิเมียร์ปูติน นะครับได้เสียชีวิตนะฮะจากกรณีการล้มป่วยอย่างกระทันหันนะครับที่ผ่านมาก็ถูกลอบสังหารมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ก็รอดชีวิตสุดท้ายก็มาติดคุก เพราะคดีทุจริตคอร์รัปชันติดคุกไปเวลาถึงสามสิบปีสาเหตุหลักๆที่สหรัฐอเมริกาแสดงความไม่พอใจเพราะที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามจะให้ นาวานีทำการต่อสู้แล้วก็แบ่งแยกรัสเซียบอกเป็นสองฝ่าย และส่งผลทำให้กำลังของวลาดาเมียร์ปูตินนั้นอ่อนลงวิธีการแก้ไขปัญหาของวลาดาเมียร์ปูตินนะใช้วิธีการที่เด็ดขาดตรงไปตรงมาจนสุดท้ายดาวานีต้องติดคุกนะครับแล้วก็ต้องเสียชีวิตภายในคุกทันทีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น